กูทำใจแบบไหน <laughs> แม่งอะไรแบบสเปกเตอร์ แบบผีแห่งตำนานอ่ะ นี่มันเอาตรงไหนของโลกวะนะ โอ้โหหามาสี่นาทีมึงบ้าชิบหาย ตอนนี้กูจะได้ไข่ไปใหม่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วต่อไปฟักไข่ กูได้ไข่ใบสี่แล้ว กูได้คาถาเฮีย กูกูควรรู้สึกไงรู้สึกดีเศร้าโซเลนลาเมน โอ้ย โอ้โห น้ำพุนี่มัน ใช่ครับมันซ่อนอยู่ในนั้นมันเลย ดูแลที่ฉันจะตามเก็บเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแล้วสินะ <laughs> คิดว่ากลัวกันเลย พร้อมเสมอ เอา เอาต้องขึ้นไปอ่ะ เอา เอาจริงดิ นี่นี่ทุกครั้งที่กูวาร์ปกูต้องขึ้นทางนี้จริงดิ เดี๋ยวผมเอาอันแรกให้ดู ได้แล้วเว้ย โอเคเราไปเอากันเลย อืมทอยเลตโลเพดีกว่า <laughs> แบบอย่างเบียวอ่ะกูชอบอ่ะ ได้อะไร เอาล่ะ วันนี้ผมจะผมเจอแบบน่าสนใจหนึ่งแบบเว้ยก็คือแบบเก้าอี้ดนตรีซึ่ง มันทำค่อนข้างง่ายใช่ไหมแต่แบบนี้แม่งแตกต่างว่ะคือมันคือ boss fight เว้ยแต่มันไม่ใช่ boss fight ธรรมดาดิดิ มันคือ boss fight เก้าอี้ดนตรีอะ ไม่ไม่เป็นแบบที่แบบน่าสนใจมากสำหรับกูเลย แบบ ปกติแบบอื่นแม่งจะหาไข่โง่ๆอะไอแบบที่นี่มันตีบอสอะแล้วแม่งแอนิเมชันดีอะ คุณเห็นตรงนี้ใช่ไหมอย่าไว้ใจด้วยบางทีอาจจะแบบ อุ้ยไข่หรือเปล่า กูโดนหลอก โอ้ย เพลงมันด้วย ชิบหาย โอ้ยโอ้ยมันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวอ่ะ มาต่อยมึงถึงที่ไอ้เหี้ย โอ้ยโดนรับแสงเห็นก็ทำ ปืนมันเล็งยากแฮะ ปืนมันเล็งยากชิบหายเลยแม่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เอาเอาเพื่อนกูตายต่อหน้าต่อตาเลยเวน เจ็ดเจ็ดด้วย ประสบการณ์คนตีบอสมานับไม่ถ้วนเว้ยกูประสบการณ์เยอะเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่โดนสักนัด ยิงทุกดอกไม่โดนสักนัดคือที่อะไร ว้า มึงตายเหอะมึงตายไปมึงตายไป วันนี้ต้องโดนอะไรวันนี้ต้องโดนอะไรวันนี้ต้องโดนอะไรเฮ้ย ว้ายว้ายว้ายกูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆ ไปเกินไปไปไปเกินไปไปไปเกินไปไป ว้า เอาเก้าอี้ดนตรีเก้าอี้ดนตรีทุกท่าน กูเคยมาเล่นกูเคยผ่านมาก่อนกูเคยผ่านมาก่อน ไปเกิดไปไป ก็ยีโรตีก็ยีโรตีมึงเข้าดิเฮียเอาไอ้ควาย วะ แม่งสเปอร์ลิฟิก ตราบใดที่กูยังเล่นอยู่พวกมึงจะรอด กู boss fight เว้ยกู boss fight เว้ยเพื่อน จะนั่งที่ไหนก็ได้ดิอันที่มีแสงกับเพื่อน กูนั่งไม่ได้วะไอ้ควายเอ้ยแม่งนั่งไม่ได้เกมเหี้ย โอ้กูติด กูติดกูติดกูโดนเกลียนไอ้ห่า คือคือเหี้ยอะไรกูกูติดบั๊ก ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูควรจะได้ร่างนะเว้ยแต่แม่ง แต่เพลงมันจริงเป็นเกมที่กูชอบมาก กูกูนับถือหนึ่งหนึ่งในเกมที่กูรักเลยเหี้ย แม่ง เอาล่ะผมเจอแบบน่าสนใจอีกแล้ว เฮ้ยหวัดดี ว้าว มันพูดได้ เอ้ยเข้ามาเร็วฉันอยู่คนเดียว <laughs> และหิวเดี๋ยวก่อนตายเป็นสัตว์ประหลาดฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่ฉันชื่อเอ็กโก ฮะ ฉันไม่ได้ที่จะอยากทำร้ายทุกเองทุกคนหรอกนะแต่ฉันรู้สึก หิวจริงๆอ่ะ แล้ว ใครอยู่ไหนอ้อโทษที เขาไม่ได้ถามใครอยู่ไหนเขาถามอะไรไอ้ใครที่ปาข้างบนอ้อขอโทษสำหรับสิ่งนั้นแต่ฉันอยากจะให้สิ่งสิ่งหนึ่ง <laughs> อ่าขี้เกียจอ่านแล้วขี้เกียจอ่านแล้ว แล้ว โอ้ยโอ้ยมันคำข้อตกลงอะแล้วเราก็ถามว่าได้อะไร ว่าให้ตามมา เฮ้ยแล้วไอ้ฝนตกทำไม โอ้ย แม่งทำให้ผมนึกถึงอะไรอะ Library of Luna โอ้ยกูได้เว้ย แอนิเมชันดีชอบกลางพวก พวกบักง่าย เอาล่ะเรามารวมไข่กันดีกว่าวัดเองอะ เน่เน่ดูไว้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 เฮ้อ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  หมอนข้างซุยเซเลย โอ้ยไข่เว้ยไข่เว้ย เพมกูเขมรอยู่ ไหนดูดิเรากระเทาะ มันจะได้อะไรเรามาดูกันนะครับ อุ้ยน้ำมัน เมฆ กูได้เมฆเว้ยกูได้เมฆเว้ย กู เป็น acting ที่เหี้ยมาก อันต่อไปผมจะไปทำไฟบรรลัยกันนะครับทุกคน ซึ่งไฟบรรลัยกันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็แรกเลยก็คือไฟบรรลัยกัน ไฟบรรลัยกันเหรออยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เอง โอ้โห มึงมึงกราฟิกดีจังวะแบบเฮี้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ยมัน warp ได้เว้ยมัน warp ได้โอ้ โอ้โหกูนึกถึง Jurassic World ไอ ไอภาคสองอะ อะไรอะไอภาคอาจัดสุดสิ้นอะ กูกูลืมชื่อละ ไอที่ตอนที่อะไร หลัง Jurassic World ภาคไอ Indominus อะ อันนั้นแหละ ก็แรกเลยกูจำได้ว่ามันจะมีไข่ฟรี เรื่องผลแม่งซาลงซะละ หาไข่ไม่เจอว่ะ ไข่อยู่แถวนี้แหละ หา Easter egg ไข่ลับกัน มันไม่รับอ่ะแม่งโผล่มา แบบ โผล่มาโง่ๆเลย โอ้โห มา แม่งเล่นกับระบบหน่วงนี่หว่าไอ้เหี้ย เจอเลยแม่ง เจ๋งว่ะ ได้แล้วเว้ย เอาละเอาละ เรามาเข้ากันดีกว่า เราไม่ควรให้ใครได้รู้เรื่องนี้ <laughs> แต่มีจะบอกซุยเซ่ด้วยนะ หมายความว่าไงกัน
Ah, where am I? Is the egg here?
ลูกนี้ไอคอน
I have a feeling it is. I have a feeling it's nearby.
อะไรอ่ะ ตัวปวดมันเยอะจังวะ ใช่ครับใกล้ถึงอ่ะ แม่ร้อนเรียนโลกร้อนเลย ใครไปอยู่ตรงนั้นน่ะไปอยู่ตรงหน้า ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ กูหางานใจแล้วกูหางานใจแล้ว กูเก็ตสักทีแม่ง เอาตรงก็คือ กูมาถูกแล้วแหละแต่มันจะสปาไอ้ตรงจุดสพูสักที่หนึ่ง ใช่ โอ้โห บนเหี้ยอะไรแม่ง ตรงนี้มีตรงนี้มี โอ้โห แม่มึงเถอะ เลือกไว้ในที่ที่ยากสุด
These eggs are the most important things in my life, and I will get.
นี่นี่สัตว์สัตว์เท้า What the fuck คุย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  เกมหัวคุย จบฝันร้ายไอ้เหี้ยไอ้เกมกระจอกกูใช้เวลาตั้งยี่สิบห้านาทีให้เกมหัวควยเหี้ย กูกด dislike เหี้ยกูไม่รู้ว่าอะไรแม่งจะแบบมีอะไรน่าตื่นเต้นแม่งเกมหัวควยชิบหาย เอาละในที่สุดก็ลงครบสักทีไอเวนแม่งกูเหลือไอ้เฮียนี่อันสุดท้ายคืออะไรของมัน ได้ไข่แล้ว มากูกระท้อเปลือกไข่เลย สิ่งที่ผมจะได้ก็คือ โอ้ my god เขาปีศาจ เอาละที่เราจะไปต่อไปก็คือ Undiscovered คือคือที่อะไรกู อันนี้ผมไม่รู้คำแปลนะครับ เอา โอ้ย ใครวะ ผมหาคำแปลนิดนึง ก็คืออะไรค้นพบเออ มันเป็นไปได้ยังไง เดินมั่วๆกูเจอเลย กูเจอ Earth Biome เลย อุ้ย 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 ชิบะเอะมาดิอ่า มีแบบอะไรเอ่ย อืม ลงเพลนี่แหละ ฮัลโหล ฮัลโหล challenge เลย โอ้โห เห็นตัวบวมๆตรงนั้นด้วย
ลูกเพจช่วยหมูเด้งด้วย ลูกเพจช่วยหมูเด้งด้วย อุลตร้าแมนจะทำร้ายหมูเด้ง อุลตร้าแมนจะทำร้ายหมูเด้ง ลูกเพจช่วยหมูเด้งด้วย ลูกเพจช่วยหมูเด้งด้วย อุลตร้าแมนจะทำร้ายหมูเด้ง อุลตร้าแมนจะทำร้ายหมูเด้ง ลูกเพจช่วยหมูเด้งด้วย ลูกเพจช่วยหมูเด้งด้วย อุลตร้าแมนจะทำร้ายหมูเด้ง อุลตร้าแมนจะทำร้ายหมูเด้ง ลูกเพจ
ใช่ครับทุกคน หาไอ้หานี่เจอสักทีทุกคนดูนะ ดู แล้วกูเจอไอ้ กูไม่เจอที่นี่สักทีแม่ง กวนตีนกูชิบใครเห็นหินผาจะได้อะไรเรามาดู สิ่งที่ได้ก็คือ เราหาโง่ๆผมอาจจะง่วงหน่อยทุกคน ผมอัด ผมอัดตั้งแต่ห้าทุ่มผมทำตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งอ่ะ ผมยังหาไอ้เหี้ยนี่ไม่เจออ่ะ กูหาไอ้เหี้ยนี่ไม่เจอ กูหาเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ย ไม่เอ้ย นี่คือแม่ง บอกเลยว่ากูตายไอ้เหี้ย กูหาทั้งวันยังไม่เจอ ผมเคยคิดแบบกูจะอดหลับอดนอนเพื่อหาไอ้เหี้ยนี่โดยเฉพาะ แต่นั่นแหละกูได้ละ เดี๋ยวเราไปเอา water ไอ้ biome กันดีกว่า ใบใบจะเหวเลย